สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีทำขนมแพนเค้กกล้วยน้ำว้า เป็นสูตรที่ทำง่ายมากเลยนะ ใครที่มีกล้วยน้ำว้าสุกงอม ไม่ต้องนำไปทิ้งค่ะ สามารถนำมาทำขนมแพนเค้กทานเองแบบง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ในขั้นตอนแรกก็ให้เตรียมชามผสม จากนั้นก็ใส่เป็นนมจืดลงไปค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟอง กล้วยน้ำว้าสุกงอมบด น้ำตาลทรายแดง หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้นะคะ เกลือ ผงฟู เบกกิ้งโซดา จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเล็กน้อย พอส่วนผสมเข้ากันดีเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่น้ำมัน ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้ว จากนั้นก็ให้เราใช้ตะกร้อมือ ตีจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่เป็นกลิ่นวานิลา เราจะใช้อยู่ที่ 1-2 หยดค่ะ หรือใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ตามความชอบเลยนะ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำแป้งสาลีมาผสมเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะร่อนแป้งก่อนนะ เพื่อทำให้ตัวขนมของเราได้ฟูค่ะ พอร่อนแป้งสาลีลงไปหมดแล้ว จากนั้นก็ให้เราใช้ตะกร้อมือ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตีส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งที่ได้ก็จะมีความข้นหนืดประมาณนี้เลย ส่วนในขั้นตอนต่อไปเราก็จะพักแป้งไว้ 30 นาที เพื่อให้ตัวแป้งได้อิ่มน้ำค่ะ ส่วนในขั้นตอนการพักแป้งก็ให้หาภาชนะมาปิดไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำไปทอดบนกระทะกันเลยค่ะ ในขั้นตอนต่อไปก็ให้ตั้งกระทะ จากนั้นก็ให้ใช้น้ำมันถั่วเหลืองทาบางๆค่ะ เพื่อกันตัวแป้งติด ในคลิปเราก็ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะ เราจะทาเฉพาะรอบแรกค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้ใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็รอจนกว่ากระทะจะร้อนขึ้นมา ส่วนการทาน้ำมันเราจะทาแค่รอบแรกนะ รอบที่2ไม่ต้องทาค่ะ จากนั้นเราก็จะหยอดแป้งลงไปเลย ในวันนี้เราใช้เป็นถุงบีบนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นช้อนหยอด หรือจะใช้แบบขวดบีบก็ได้ค่ะ ในส่วนของการหยอดแป้งใครที่ชอบชิ้นใหญ่ก็ให้หยอดได้ตามความชอบเลยนะ แต่เราจะหยอดชิ้นเล็กค่ะ เราจะทำอยู่ที่ 4 ชิ้น พอหยอดลงไปเสร็จแล้ว จากนั้นก็ให้เรารอสักครู่ค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งสุก ในขั้นตอนนี้ย้ำนะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดแป้งมาจนสุกดีแล้วนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ ถ้าแป้งสุกจะมีรูอากาศขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พอสังเกตเห็นแบบนี้แล้ว จากนั้นก็ให้เรากลับด้านแป้งได้เลย ตอนนี้กลิ่นแพนเค้กของเราก็หอมมากเลยนะคะ พอกลับด้านเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะทอดต่อไปด้วยไฟอ่อนนะคะ จนกว่าแป้งจะสุกค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าแป้งสุกดีแล้วจากนั้นก็ให้เราตักออกไปพักไว้ให้คลายร้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งรอบใหม่ลงไปทอด จนกว่าแป้งจะสุกเหมือนเดิมค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราสังเกตนะ ถ้ามีลักษณะเป็นรูแบบนี้ก็แสดงว่าแป้งของเราสุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับแป้งเลย ส่วนในขั้นตอนการทอดขนม ย้ำนะคะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนสุดเท่านั้นค่ะ พอเรากลับด้านแป้งเสร็จแล้ว จากนั้นก็ให้เราทอดต่อไปจนกว่าแป้งของเราจะสุกค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทอดจนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่เราจัดเสิร์ฟเลยนะ ตอนนี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขนมของเรานุ่มมากเลยนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้ำผึ้งมาราดแบบนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มความอร่อยให้กับตัวแพนเค้กค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีน้ำผึ้งก็สามารถนำแพนเค้กไปจิ้มกับสังขยา หรือซอสช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะฉีกเนื้อแพนเค้กให้ดูนะคะ ก็มีความนุ่มมากเลยค่ะ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เนื้อแป้งมีความนุ่มฟูและที่สำคัญละลายในปากเลยนะคะสูตรนี้ และที่สำคัญแพนเค้กก็มีความหอมของน้ำผึ้งและกลิ่นกล้วยน้ำว้ามากเลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ